สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม มื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้แกงไก่ใส่วุ้นเส้นกับหมกหน่อไม้ครับพี่น้อง แล้วก็ทอดหมูนี่ครับผม แล้วก็อันนี้สิเป็นใบขิงนะครับพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้นี่แซ่บเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ลองเบิ่งนะครับผม กินกับซุปหน่อไม้แซ่บแฮงครับผม มาครับผม มาแซ่บๆนำกันเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม เลิกงานมาแก้เมื่อยนะครับผม แก้เมื่อยเบาๆจักหน่อยครับ คักแน่ มื้อนี้อยู่กับจอมป่วนนะครับพี่น้อง กำลังป่วนขากล้องอยู่ มาครับผม แซ่บๆนำกันครับผม ใส่วุ้นเส้น โอ้ คักแน่พี่น้อง เอ้า ตอนแรกก็ใส่น้ำหลายอยู่ นี่ครับผม อันนี้เป็นใบขิง กินกับซุปหน่อไม้กับหมกหน่อไม้แซ่บแฮงพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับผม นี่ครับผม แซ่บแฮง นี่เฮาสิตักเอาเลยครับผม อันนี้สิเป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับผม นี่ครับผม คำนี้คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง หนุ่มโรงงาน หลังเลิกงานมา กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วครับผม แซ่บแฮง ใส่น้ำหน่อย ฮ้อนๆเลย หอมผักอีตู่ นี่ครับผม อู้ คักแน่ แม่รวย นอนเฝ้าขากล้องหั่น นี่ครับ เป่าก่อน โอ้ แซ่บแฮงครับผม เอา มาแม่ นี่ครับ จอมป่วน บ่ทันได้เข้ามากล้องอยู่ วนไปวนมาอยู่นะครับผม หอม เข้ากันดีขนาด ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง รวย วนซ้ายวนขวาอยู่ ว้าย ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน ณ จุดนี้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ